ลอง speed 6เจาะๆก็ได้พี่ลองวิ่งดูครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเขาเรียกลู่วิ่งก็พอกัน เก่งพอสะดุด ถ้าเขาเก็บภาพ
เก็บภาพนิดนึง
เอาไปลงเว็บใช่ไหม
ครับผมนิดนึง
ลองหกดูนะครับ เนี่ยเอาไว้วิ่งลงไว้วิ่ง
ครับ มันจะมีตัว support แรงกระแทกการยืดหยุ่น นุ่มครับตัวนี้จะเล่นจะนุ่ม
ดีครับนุ่มดีครับ วิ่งได้นานสุดสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไหวไหมครับ
ได้ครับ ต่อเนื่องได้ครับ
วิ่งไหมวิ่งไหม
ดูดินี่เก็บกล่องมาได้แล้ว
อ้อนให้เร็วขึ้นนิดนึงนะ
เอา
เดิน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 
speed ครึ่งไปครับ
เดิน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 
<laughs>
เดิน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  เอาไปโฆษณาเนี่ยวันนี้ดีกว่า โอเคเดินได้ป่ะ